คือแต่ก่อนแอนได้ยินคำว่า LifeWear แต่ว่าไม่รู้ว่าคืออะไร แต่พอได้มารู้จักถึงเข้าใจว่าอ๋อคือมันก็เป็นแนวคิดที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นในทุกๆวัน
เท่าที่จำได้คือเหมือนกับ LifeWear มันคือปรัชญาการทำเสื้อผ้าของ Uniqlo ที่มันแบบคิดเสื้อผ้าจากชีวิตประจำวันเขาก็เลยทำหนังสือเล่มนี้ออกมาเป็นลักษณะนั้นเหมือนกันเพื่อคนที่อ่านเนี้ยมันได้รับแรงบันดาลใจไป ทำอย่างอื่น
แอนเป็นคนที่แบบชอบลองการแต่งตัวใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วบางทีพอเราไปอ่านเจอเบื้องหลังของเสื้อผ้าบางตัว มันทำให้เรากลายเป็นคนที่มองเสื้อผ้านั้นไปอีกมุมหนึ่งเลยเขาไม่ได้จงใจว่าจะต้องยัดความรู้อะไรให้เราในนั้นนะแต่มันเป็นอะไรที่เราแบบแค่ไปเห็นที่เขา mix and match ชุดสีขาวทั้งชุดเช่นเสื้อเชิ้ตชนกับ light suit แต่กางเกงสีขาวแล้วผู้หญิงคนนี้ใส่แบบนี้แล้วมันดูทรงพลังจังเลยวะ แล้วพอลองเอามาแต่งให้กับตัวเองอะก็เลยอ้าวเฮ้ยฉันสามารถใส่ชุดแบบนี้ได้
พอเราเข้าใจที่มาที่ไปเนี่ยเหมือนเข้าใจความต้องการตัวเองมาก
มันไม่ใช่ให้แค่ความสวยงามอย่างเดียวอะพี่ว่ามันแบบมันให้ชีวิตมันให้รายละเอียดของการใช้ชีวิตในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย
คือผมได้อ่านเล่มล่าสุดนะครับ ชื่อคอลัมน์ว่า Uniqlo and Our Town ก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ที่เป็น Pop Up ของ Uniqlo อะไรเงี้ยเขาไม่ได้มองหรือว่าเล่าแค่ในเรื่องของการท่องเที่ยว มองว่า Uniqlo เนี่ยมีส่วนในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนกับสถานที่ แล้วก็เอามาแชร์ให้กับเราโดยผ่าน magazine ผมรู้สึกว่าพอเวลาเราได้อ่านที่เป็นคอลัมน์อะไรแบบนี้เนี่ยแล้วถ้าเราได้เรียนรู้เรื่อง story เข้าไปเนี่ยมันทำให้เราอ๋อมันมีความยิ่งใหญ่มากขึ้น แล้วก็เราให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
แปลกมากเพราะว่าสิ่งที่พี่ติ๊กอ่านมันดูเหมือนกับไม่ใช่หนังสือที่แจกตามร้านเสื้อผ้าเหมือนกันนะ เจอครั้งแรกผมนึกว่าแคตตาล็อก แต่ว่าพอเปิดดูแบบอ้าวมันมีคอลัมน์อื่นเหมือนกันนี่หว่า จริง ๆ แล้วเหมือนกับไอ้ LifeWear Magazine มันทำโดยคนที่เขาเคยเป็นบกนิตยสารชื่อ Pop Eye ของที่ญี่ปุ่นครับ ซึ่งมันจะเป็นนิตยสารที่ว่าด้วย culture เมือง แล้วก็แฟชั่น พอบกเป็นคนนี้ด้วยมั้งเขาเลยใช้วิธีคิดนี้มาในการทำหนังสือที่มันเป็นมากกว่าแคตตาล็อก ตัวอย่างเช่น เล่มล่าสุดเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับ Art of Everyday Life ใช่ไหมฮะศิลปินที่เขาคัดเลือกมาก็ส่วนใหญ่จะเป็นทำงาน sound ซึ่ง sound ได้มาจากตุ้มที่แกว่งอยู่บนเพดานที่ผมเห็นอะไรแบบนี้เป็นเรื่องรอบๆตัวเขาอะในฐานะเป็นคนทำหนังคนหนึ่งเราก็เป็นคนที่ทำงานจาก everyday life นิดๆเหมือนกัน มันก็inspire มากๆ เหมือนกับได้อ่านพวกแบบวิธีคิดวิธีการทำงานของศิลปินเหมือนกันที่อยู่ในต่างเมือง เราก็รู้สึกว่าเหมือนได้แลกเปลี่ยนกับเขาทางอ้อม
เท่าที่ฟังพี่ๆพูดมาทุกคนดูแบบดูมี story หนูน่าจะเป็นคนที่ห่างไกลจากคำว่า magazine มากที่สุดแล้วค่ะ
อืมอืมอืม
ปกติเราก็อยู่ในหน้าจออย่างเดียวใช่ไหมคะ texture การเปิดหนังสืออ่านนะคะ
อืม
มันไม่เหมือนกับการเลื่อนเลื่อนจอ
อืม
เลื่อนดูคนละแบบ
อะไรเงี้ย
อืม
กัน
พอได้ลองมาอ่านอ่ะก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นอีกโลกเหมือนกันนะ เนื้อหาใน magazine เหมือนเป็น fine dining อยู่นะคะ ก็คือเขาลง story ที่เจาะลึก แต่ว่าเขาสามารถสรุปออกมาได้อย่างพอดี และที่สำคัญหนูว่าภาพในนั้นก็คือสวยทุกรูปเลยเหมือนเขาตั้งใจทำมากๆค่ะ
คือผมรู้สึกมันย่อโลกอะฮะคือได้เรียนรู้อะไรต่างๆอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาอันสั้น
หนูรู้สึกว่าเออมันเป็นคอนเทนต์ที่แปลกใหม่สำหรับหนู มันมีความ Uniqlo มากๆก็คือใครๆเขาก็อ่านได้
อืมอืมอืม
เป็นเนื้อหาที่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้อะ
ใดๆก็คือใช้ชีวิตของเราเนี่ยให้ดีที่สุด แล้วก็เสื้อผ้าสำหรับแอนที่จะจับทิศได้นะก็คือแบบสามารถให้มิติที่มากกว่านั้นกับเราอ่ะ
คนทำเขาทำสำเร็จแล้วเหมือนกันนะเพราะว่านี่คือคำว่า
เขาทำสำเร็จใช่ไหม
LifeWear ผมว่ามันก็เป็นเรื่องนี้แหละที่แบบเสื้อผ้ามันสัมพันธ์กับชีวิตประจำวัน
ใช่
คือมันคือศิลปะ อย่างหนึ่งนะฮะทุกคนคือศิลปะหมดเลยมันคือ the art of living